เนื่องจากผมต้องการเอามาทำตัวเจสสิก้าไอเจสสิก้าแดงนะผมให้เป็นเรนเจอร์ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะครับผมอ่ะทุกคนก็จะเห็นหน้าต่าง ไอ ดี หลักของผมแล้วนะครับผมซึ่ง ไอ ดี หลักผมตอนนี้ก็ได้ทำการปั้นเจสสิก้าแดงนะครับผมเป็นร่างเก้าดาวสองตัวแล้วนะครับผมอ่ะผมจะปั้นมาทำอะไรนะครับผมก็ ผมจะปั้นเจสสิก้า แดงนะครับผมเป็นเก้าดาว max P ร้อยนะครับผมที่ผมได้เกริ่นไว้ข้างต้นเมื่อคลิปก่อนๆนะครับผมก็วันนี้ก็มาทำเป็นซีรีส์แล้วนะครับผมอ่ะซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ปั้นเจ็ตเก้าดาว max P ร้อยซีรีส์เป็น part ที่หนึ่งนะผมอ่ะ เป็นเจสสิกอ่าเอาเป็นชื่อง่ายๆละกันนะครับผมเอาเป็นแบบ อ่าเจ็ตแดงเก้าดาว P ร้อย The Series นะผมอ่ะตั้งชื่อแบบนี้เลยละกันนะผมอ่ะคนดูจะไม่ไม่แบบ อ่าไม่ได้พิมพ์ชื่อยาวเกินไปนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวทีละตัวนะครับผมว่าผมจะปั้นเจ็ตแดงตัวไหนเป็นเก้าดาว max P ร้อยนะผมมาก็ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะผมว่าเราจะปั้นตัวไหนดีนะผมอ่ะตัวแรกนะผมอ่ะที่ผมได้ปั้นไปก่อนหน้านะผมมันได้ความสามารถอ่าฟื้นฟูแร่ธาตุ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมผมก็ไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่นะผมผมอยากได้ Last Attack กับอ่าต้านน้ำแข็งนะผมและผมก็ปั้นอีกตัวนึงแล้วนะครับผมมันก็ได้ต้านน้ำแข็งจริงๆด้วยนะผมแต่ผมยังลังเลอยู่ว่าถ้าผมเอาต้านน้ำแข็งไปผมจะไปเอาผมจะเอาไปทำอะไรนะผมอ่ะผมก็เลยคิดว่าผมอยากได้ Last Attack มากกว่านะผมเพราะว่า ตายปุ๊บก็สุ่มติดนะผม skill ที่ผมอยากให้มันสุ่มติดก็คือ skill อ่า buff หลบ skill แล้วก็ buff อ่าโล่อมตะนะผมนี่นะผมเป็น skill หนึ่งนะผมอ่ะสร้าง barrier สามวิเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ เพิ่มอัตราหลบทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมผมต้องการ skill นี้นะผมอ่ะในการติด Last Attack Attack นะผมอ่ะสำหรับใครที่สลับร่างเจสสิก้านะผมอ่ะ ตัวนี้นะผมอ่ะสลับไออัปเกรดไปร่างเก้าดาวที่ร่าง hyper นะผมอ่ะที่ไม่ได้อ่า กบอ่ากบม่วงนะผมอีกหนึ่งตัว จี เอ็ม ได้ทำการชดเชยแล้วนะผมจะได้อ่าวันไหนผมถ้าจะไม่ผิดผมจำได้ว่าวันที่ ยี่สิบเก้านะผมอ่ะหลังวันที่ ยี่สิบเก้า ก็น่าจะได้กันทุกคนนะผมอ่ะผมก็ปั้นมาตอนนี้ผมปั้นเจสสิก้าแดงไปแล้วสี่ตัวนะผมอ่ะก็มีตัวนี้นะผมตัวนี้ก็ max แต่ยังไม่ได้ปั้นให้มันเป็นอ่า ultra max นะผมตัวนี้ปั้นเป็น hyper max แล้วอีกตัวหนึ่งนะผมอ่ะผมคิดว่าผมจะเอากบฟ้ามายัดอีกนะผมแต่ตอนนี้กบฟ้าผมเหลือไม่ค่อยเยอะนะผมอ่ะกบดำนั่นเองนะผมมัน เหลือค่อนข้างที่น้อยผมก็เลยคิดว่ารอให้ผมเก็บให้ครบก่อนนะผมอ่ะผมไม่อยากเอากบ ลีโอนาร์ดเก้าดาวไปอัพใส่เจสสิก้าให้มันเป็น P ร้อยนะผมผมรู้สึกเสียดายนะผมผมเอาเก็บไปไว้อัพแสงมืดน่าจะดีที่สุดนะผมอ่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในหน้าทีมซีรีส์นี้แล้วนะผมอ่ะผมก็จะมาบอกวิธีการเก็บวัตถุดิบนะผมสำหรับ ไอ ดี ผมนะผมซึ่งเป็น ไอ ดี หลักค่อนข้างที่เป็น ไอ ดี ที่ดูดีพอสมควรนะผมก็วันนี้ก็มาแค่เปิดแอบเปิดซีรีส์ก่อนนะผมยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะผมตอนนี้ผมก็รอให้ได้ ความสามารถ Last Attack ก่อนนะครับผมผมก็เลยจะมา อ่าค่อยมาอัพทีหลังนะผมอ่ะสำหรับเจสสิก้าตัวของทางด้าน hyper นะผมอ่ะนี่ผมก็ขาดวัตถุดิบคือ อ่าลูกแก้วไอตรงนี้นะผมก็เป็นหินปลุกพลังอัพ Ranger เก้าดาวกับน้ำยาอีกสิบห้านะผมผมต้องการน้ำยาตอนนี้อีกประมาณสี่สิบห้าขวดนะผมน้ำยาของ อ่าสายพลังนะผมอ่ะเดี๋ยวไปดูที่กิลกันเลยนะผมผมก็เล็งไว้อยู่ว่าผมจะซื้อทางด้านของ อ่าหินปลุกพลังไหมนะผมอ่ะผมก็ลังเลอยู่พอสมควรนะครับผมอ่ะผมก็ตัดสินใจว่าระหว่างกบม่วงกับไอหินปลุกพลังผมจะเอาอันไหนดีนะผมอ่ะผมคิดไปคิดมานะผมอ่ะกบม่วงผมมันก็มีค่อนข้างที่เยอะพอสมควรนะผมมันปั้นแสงมืดตอนนี้ได้สองตัวแล้วนะผมอ่ะถ้าอยากจะปั้นนะผมปั้นได้อีกสองตัวแต่ผมก็เล็งไว้ว่าถ้าผมไม่แลกกบม่วงเดือนนี้ผมก็ไม่น่าจะได้นะผมผมก็ตัดสินใจอยู่พักหนึ่งนะผมผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะมาแลกทางด้านของหินปลุกพลังนะครับผมอ่ะ ซึ่งเนื่องจากผมต้องการเอามาทำตัวเจสสิก้าไอเจสสิก้าแดงนะผมให้เป็น Ranger เก้าดาว max P ร้อยนะผมผมก็อยากเปิดนะครับผมผมก็อยากเป็น จี เอ็ม เหมือนกันนะผมอ่ะ จี เอ็ม ก็ได้ทำการปั้นเจสสิก้าแดงอ่ะเจสสิก้า codename Red นะผมอ่ะเก้าดาว max P ร้อยผมก็อยากเดินตามรอยเขานะผมอ่ะโดยที่ผมตั้งต้นทุนไว้ว่า ผมจะไม่ค่อยอ่าตั้งไว้สูงสักเท่าไหร่นะผมแต่ Ranger Pass ตอนนี้ผมก็เก็บถึงเวลสามสิบแล้วนะผมอ่ะนี่นะผมผมก็คิดไว้ว่าเดี๋ยวผมจะเติม Ranger Pass เพื่อเอาหินปลุกพลังอีกชิ้นหนึ่งนะผมแล้วก็ผมก็จะได้หินปลุกพลังทั้งหมดนะผมถ้ารอ login อีกผมก็ได้ประมาณห้าชิ้นครบพอดีนะผมผมก็ ว่าโอเคพอสมควรนะผมอ่ะสำหรับทางด้านของการที่จะปั้นเจสสิก้า codename Red เป็นเก้าดาว max นะผมอ่ะเดี๋ยว อืมผมว่าน่าจะปั้นเร็วๆนี้แล้วครับตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนว่าจะปั้นอะไรเลยนะผมอ่ะวันนี้ก็มาเกริ่นคร่าวๆนะผมอ่ะถือว่าอ่า part นี้เป็น part หนึ่งก็แล้วกันนะผมอ่ะผมก็จะสร้าง part นี้ไปเรื่อยๆนะผมจนกว่า เจสสิก้า codename Red ผมจะเป็นเก้าดาว max P ร้อยนะผมแล้วผมจะมารีวิวว่าการใช้งานของเจสสิก้าแดงเก้าดาว max P ร้อยมันเป็นยังไงนะผมผมจะเอาเป็นตัว P ร้อยในทีมของผมด้วยแล้วก็เอาเป็นทางด้านของตัวเสริมใน พี วี พี ด้วยนะผมผมจะเอามาใช้ด้วยนะผมไม่ใช่ว่าผมปั้นมาแล้วเอามาเปลืองกบเอาไม่เอามาใช้งานนะผมอ่ะเดี๋ยวมันจะเสียดายกบนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง iSunFunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ